สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองนะคะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ก่อนที่เราจะไปเรียนนะคะ ก็คุณครูก็อยากจะขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ที่ให้ความร่วมมือนะคะ แล้วก็ดูแลเด็กๆนะคะ ถึงแม้ว่าบางทีก็จะไม่ค่อยมีเวลานะคะ แต่ก็ยังสละเวลานะคะ ให้ลูกให้หลานเรานะคะ ต้องขอบคุณท่านผู้ปกครองมากๆนะคะ ในระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยจากที่เราปิดไปเนี่ยสองสัปดาห์กว่าๆเนี่ยนะคะ คือผู้ปกครองทุกท่านก็ได้ดูคลิปแล้วก็ส่งคลิปของเด็กๆมานะคะ ให้บันทึกประจำวันก็ เด็กๆก็บันทึกมานะคะ ต้องขอบคุณมากๆ เพราะว่าการที่เราได้ดูแลบุตรหลานของเรานะคะ บางทีมันก็เป็นความ ผูกผูกพันนะคะ ระหว่าง คนในครอบครัวด้วยนะคะ ก็ต้องขอบคุณทุกๆทุกๆท่านเลยนะคะ สละเวลามากๆนะคะ เพราะว่าการที่เด็กๆเนี่ยเขาหยุดไปนะคะ เขาก็จะไม่ได้อ่านไม่ได้ทบทวนเลย ถ้าผู้ปกครองไม่ได้ดูแลไม่ได้เอาใจใส่นะคะ ต้องขอบคุณเป็นอย่างมากนะคะ ซึ่งคุณครูก็ เอ่อถามว่าคุณครูเนี่ยเป็นห่วงไหมห่วงมากๆ เพราะว่า เอ่อเด็กๆหยุดไปหนึ่งเดือนเนี่ย ถ้าเขาไม่ได้อ่าน ถ้าเขาไม่ได้เขียนเลยเนี่ย บางทีมันการที่เขาเรียนมาแล้วเนี่ยเทอมหนึ่ง แล้วก็อีกหนึ่งเดือนหลังเนี่ย ถ้าถ้าเขาไม่ได้อ่านไม่ได้ทบทวนเลย ก็อาจจะทำให้เขาเนี่ยตะกุกตะกักนะคะ คือ เอ่ออาจจะลืมลืมไปสำหรับบางคนนะคะ บางคนที่เขาได้แล้วก็อัลฮัมดุลิลละห์นะคะ ก็ ก็ดีมากๆนะคะ ค่ะ คือ เอ่อขอชมเชยเด็กๆนะคะ ที่ อยู่บ้านแล้วก็เขียนบันทึกมาน่ารักมากนะคะ บางคนก็ ช่วยทำงานบ้านนะคะ บางคนก็ได้ทบทวนทุกวัน บางคนช่วยเลี้ยงแพะ ช่วยทำกับข้าว ช่วยพับผ้านะคะ เด็กๆน่ารักมาก ขอชื่นชมตบมือให้ทุกคนนะคะ เก่งมากๆนะคะ ยกนิ้วให้เลยนะคะ ค่ะ ที่ที่ต้องแบบว่าขอบคุณมากๆก็คือ ผู้ปกครองนะคะ ขอบคุณขอบคุณแบบขอให้อัลเลาะห์ตอบแทนความดีให้กับ ผู้ปกครองทุกคนนะคะ ที่ได้ดูแลและเอาใจใส่นะคะ ขอให้ เด็กๆนะคะ มีการเจริญเติบโตที่ดีนะคะ เป็นเด็กดีในอนาคตนะคะ ค่ะ เด็กๆก็ ขอให้ปฏิบัติแบบนี้ต่อไปนะคะนะเด็กๆก็จะอัลเลาะห์ก็จะตอบแทนความดีให้นะคะ ผู้ปกครองเขาได้ดูแลเอาใจใส่เราป้ามะดูแลเรานะคะโต๊ะเอ่ยแชร์เอ่ยนะคะเด็กๆก็ต้องตอบแทนบุญคุณท่านนะคะช่วยเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะตั้งใจเรียนทำงานเล็กๆน้อยๆนะคะช่วยรดน้ำต้นไม้เงี้ยก็เป็นความดีนะคะเด็กๆขอให้เด็กๆทำแบบนี้ต่อไปนะคะเยี่ยมมากๆเลยนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะเด็กๆก็ เดี๋ยวคุณครูจะให้อ่านนะคะสระเอือนะคะอ่านเล่มนี้เหมือนเดิมลูกนะคะเเดี๋ยวอ่านตามคุณครูนะคะลูก อ่าเดี๋ยวเราไปอ่านกันเลยค่ะ สระเอือนะคะสระเอือมีสระเอสระอือแล้วก็ออ่างนะคะเด็กๆอ่านตามครูค่ะ กอเอือเกลือ จอเอือเจือดอเอือเดือ อเอือเอือ รอเอือเรือฟอเอือเฟือ มอเอือเมือชอเอือเชือ สอเอือเสือ ขอเอือเขือ ถอเอือเถือ ฝอเอือเฝือ มีเรือ ปะเสือ มะเขือ เสือดุ ตาเจือ เรือมา ตาเจือซื้อมะเขือ นี่คือ เรือกอและ ชาลี แวะดูเสือดำ ตรงนี้อีกรอบหนึ่งค่ะลูก ตาเจือ ซื้อมะเขือ เนี่ยค่ะมะเขือนะคะ ต่อไปนี่คือ เรือกอและ อันนี้คือเรือกอและค่ะกอและเป็นชื่อเรือค่ะ ชาลี แวะดูเสือดำ ชาลีแวะดูเสือดำนะคะ อ่าเด็กๆอ่านแล้วก็ทบทวนนะคะแล้วก็เขียน นะคะเขียนรอเอือเรือ จอเอือเจืออเอือเอือมอเอือเมือสอเอือเสือ ปะเสือ มีเรือ มะเขือนะคะเขียน สองคำนะคะ สองคำ มะเขือ มะเขือ มีเรือ มีเรือ ปะเสือ ปะเสือนะคะ เขียนอ่านทบทวนนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เอาไว้แค่นี้นะคะ เด็กๆ อ่านแล้วเขียนให้สวยนะคะลูก นี่สระอะไรคะ สระเอือ โอเค เอาไว้แค่นี้ค่ะสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์